อุ้ยบักลากับบักลาล่ะกับบักลาอีลาน้องพิมพ์กับอีลา น้องภูมิกับบักลา ไปบ้านแต่แม่เขาก็อุ้ยบักลาเขามาลูบรอแท้นี่นี่ ทำ มา
C'est plus petit, moi, maintenant, hein.
อีบ่ปฏิมันกับปฏิสำหรับผู้ใหญ่นั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นใหญ่ได้พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นโอ้ย รูปหล่อ พ่อก็ไม่รวย แต่อวยนี่ใหญ่แน่นอนนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว รับประกันคุณภาพ <laughs> เธอบ่หูจักนะซะเซยปุ๋ย ในเบิ่งวิธีการทำห่อปอเปี๊ยะเนาะพี่น้อง ฝีมือกำลังใช้ได้เนาะฝึกปรือไปแล้วก็เก่ง
Où vous trouvez déjà?
เดี๋ยวเก่งแล้วก็ทำขายแทนแม่เลย ยกขึ้นมาให้เบิ่งกระดังงามบ่โอ้ดูสิมองมอง
Là, je suis pas beau, hein. Moi, je suis pas coiffé, et je suis tête dans le cul.
C'est pas grave, c'est dans le cul, c'est toujours beau. ทำอย่างนี้ทำโอ้ยนี่กล้าม <laughs>
Allez, travaille là, toi.
Allez, travail, oui. Bon. อืมเก่งบ่แค่เขาสิไว้งามๆนี่มันยัง
Trop gros, lui.
C'est pas qu'il est bon. แบบเก่งนะ
Mhm.
เอามาเอาอ้าปากอ้ามเก่ง
Mhm.
แซ่บปะ
Mmh, trop bon. Wow.
ติ้งทำดีๆ มันอ้วนแล้ว มันอีอ้วนมันบ่ดังแล้ว แตกแตกดังตุ๊บปะติดสี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณด้วยบักลามน้อยๆของแม่คนเดียวนี่นะ เก่งเปียวล่าพาออกมาตากข้างนอกนี่
Quoi ça?
พาอยู่ในห้องนั้น